โอเคครับ มากันในประเด็นที่ผมติดไว้หลายวันละนะครับ นั่นก็คือเรื่องของตัว เศรษฐกิจไทย นะครับ แล้วก็เรื่องของการประชุมกนง.ที่จะมีขึ้นในสัปดาห์หน้านะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ เราจะสังเกตได้เลยนะครับว่า GDP ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเอ่อเราเรามีการรายงานตัวเลข GDP นะครับไตรมาสสี่เนี่ยที่ออกมาต่ำกว่าที่คาดการไว้นะครับ โดยออกมาอยู่บริเวณ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทำให้ทั้งปีเนี่ยนะครับเศรษฐกิจของไทยของปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับก็โตประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับ ซึ่งก็ต้องถือว่าฟื้นตัวจากปีก่อนหน้าที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าก็ใช้คำว่ามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ ดีมากนักนะครับ เพราะว่าถ้าเราลงมาดูในรายละเอียดไส้ในเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่ามันตัวที่โตเนี่ยผมใช้คำว่ามันโตจากฝั่งของตัว base effect นะครับ มันไม่ได้โตจากแบบเหมือนความคาดหวังที่ที่ที่จะดีเอ่อจริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเราลองดูอ่ะผมผมขออนุญาตมองไปข้างหน้าเลยแล้วกันนะนะครับวันนี้มีเวลาประมาณสิบห้านาทีนะครับก็คือมองไปข้างหน้าเนี่ยนะครับถ้าเราเทียบกับสไลด์ที่เราโชว์มาเนี่ยก็คือสไลด์ของทาง แบงก์ชาตินะครับทำ GDP เนี่ยปีนี้โตไว้อยู่ประมาณ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สภาพัฒน์เนี่ยทำไว้อยู่ประมาณ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับทางของกสิกรเราเนี่ยเราทำไว้ประมาณ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะสังเกตได้เลยว่าตัวเลขที่เราทำไว้เนี่ยดูต่ำกว่าทั้ง บี โอ ที และและก็สภาพัฒน์พอสมควรนะครับหลักๆเลยคือตัวที่ต่ำกว่าเนี่ยนะครับก็คือตัวของตัวส่งออกนะครับเราทำส่งออกเนี่ยโตไว้ประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า บี โอ ที เนี่ยทำไว้ประมาณ สองจุดเจ็ด แล้วก็สภาพัฒน์ทำไว้ประมาณ สามจุดห้า ในขณะเดียวกันตัวเลขท่องเที่ยวนะครับท่องเที่ยวเนี่ยเราทำไว้ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ บี โอ ที กับ สภาพัฒน์ไว้เนี่ยทำไว้ประมาณสัก สามสิบเก้าจุดห้า กับ สามสิบแปด ล้านตามลำดับนะครับซึ่งในรอบนี้ถามว่าเรามองเรามีมุมมองกับในเรื่องนี้ยังไงนะครับผมไปกันใน สองถึงสาม ประเด็นก่อนเลยแล้วกันนะครับเรื่องแรกเลยเนี่ยคือ เรื่องของตัว consumption นะครับที่เรามองว่าปีนี้นะครับในช่วงต้นปีแรกเนี่ยนะครับอาจจะยังมี consumption ในการช่วยประคองเศรษฐกิจอยู่นะครับโดยเฉพาะในฝั่งของตัวเม็ดเงินนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านสุดท้ายสำหรับ สิบสี่ ล้านคนคนละหมื่นในช่วงเดือนประมาณเดือนสี่เดือนห้าปีนี้นะครับแต่ก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าถ้ามองไปในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับตัวช่วยของการ boost consumption แรงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีเหมือนช่วงครึ่งปีแรกเพราะช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยมี e-receipt มีเม็ดเงินช่วยกันเยอะอะไรแหละทั้งผู้ ผู้สูงอายุอีกนะครับแล้วก็เม็ดเงินใหม่อีกนะแต่ว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีเม็ดเงิน เพิ่มเติมขึ้นมาในการแจกเงินสดเหมือนเดิมละเพราะว่ารูมของ ห้าแสน ล้านเนี่ยมันเริ่มเต็มแล้วถูกไหมครับอันนี้เราก็เลยมีความเป็นห่วงว่าเออแล้ว consumption ในอนาคตเนี่ยมันจะมี ความเสี่ยงกับประเด็นนี้นะครับส่วนในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับในเรื่องของตัวส่งออกนะครับอย่างที่ทุกคนพอทราบนะครับว่าส่งออกตอนนี้นะครับหลายคนก็คือคือคนที่ใช้คำนี้ก่อนแล้วกันคือคนที่มองบวกเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็มองว่าบ้านเราเนี่ยอาจจะมีโอกาสในการ re-export นะครับสำหรับสินค้าที่โดน tariff เนี่ยออกไปได้บ้างนะครับแต่ว่าประเด็นนี้เราอาจจะให้น้ำหนักที่ค่อนข้างน้อยนะครับเพราะเรามองว่ามันมีความเป็นไปได้มันมีความเป็นไปได้น้อยนะครับที่เราจะจะทำได้แบบนั้นนะครับเพราะว่าประเทศคู่ค้าอย่างทางประเทศจีนเนี่ยนะครับเขามีการยึดหาดตรงนี้ไว้เนี่ยพอสมควรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสองเรื่องนี้นะครับเป็นประเด็นหลักๆที่ทำให้ตัวเลขของเราเนี่ยแตกต่างกับทางที่อื่นนะครับอ่ะอย่างไรก็ตามครับผมขอมาเปิดของทวงตัวสภาพัฒน์ให้กับนักลงทุนดูนิดนึงนะครับเพื่อเป็นการดูภาพของตัวเศรษฐกิจนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับมากันในเรื่องแรก นะครับต้องบอกว่าตัวเลขสรุปทั้งปีนะครับก็ต้องบอกว่าในฝั่งของตัวภาคผลผลิตภาคอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับเอ่อยังติดลบอยู่นะครับจากปีที่ผ่านมาเนี่ยลบประมาณ สองจุดเจ็ด นะครับปีนี้ลบประมาณ ศูนย์จุดห้า นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญที่หลายคนมีความกังวลว่าเฮ้ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ import หรือเปล่า เพราะถ้าเราไปดูในเรื่องของการนำเข้าสินค้าเนี่ยนะครับหรือว่าถ้าพูดตรงๆก็คือเป็นสินค้ามาจากจีนเนี่ยเพราะเราขาดดุลทางจีนเยอะเนี่ยมันเป็นการนำสินค้าเข้ามาแต่พอเวลามันเป็นการนำสินค้าเข้ามาโดยปกตินะครับโดยปกติในอดีตนะมันจะนำสินค้าเข้ามาแล้วมันจะมีการประกอบผลิตและส่งออกต่อนะแต่หลังๆเนี่ยเวลามันเป็นการนำสินค้าเข้ามาเนี่ยสินค้ามันรู้สึกว่าเหมือนกับมันก็ไอยอดกำลังการผลิตและส่งออกต่อไปเนี่ยมันลดลงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีมีมีประเด็นที่มันเห็นว่าเอ้ยอ๋ออย่างเงี้ยคือการนำสินค้าเข้ามาเนี่ยจำพวกของสินค้าที่มีการนำเข้ามาเนี่ยมันเป็นสินค้าที่มันเป็นรู้สึกเหมือนแบบเป็นเหมือนแบบสินค้าที่มันโดนดัมเข้ามาไม่ได้เป็นสินค้าต้นน้ำกลางน้ำในการ re-export ต่อ นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับในฝั่งของภาคการลงทุนภาคเอกชนนะครับก็ต้องบอกว่าการลงทุนภาคเอกชนเนี่ยหลายคนมีมีใช้คำว่ามีมีข้อสงสัยละกันว่าเฮ้ยมันยังจะสามารถเติบโตต่อเนื่องได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าการลงทุนภาคเอกชนในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในปีหกเจ็ดเนี่ยมันก็ติดลบไปประมาณ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่เรื่องนี้ถ้าเรามองนะครับก็ต้องบอกว่าถามว่ามันมีเรื่องบวกด้วยไหมมันอาจจะมีเรื่องบวกอยู่บ้างนะครับนั่นก็คือเรื่องเกี่ยวข้องกับ การขยายของตัวยอดสวัสดิการการรับนะครับสำหรับตัวในตัวของตัวส่งเสริมการลงทุนหรือว่าตัว บี โอ ไอ นะครับซึ่งอันนี้อาจจะยังสามารถประคองในปีนี้อยู่ได้นะครับแต่ว่าอีกประเด็นหนึ่งนะครับนั่นก็คือในฝั่งของตัวการท่องเที่ยวนะครับซึ่งการท่องเที่ยวในรอบนี้นะครับผมใช้คำว่าผมแอบมองว่าถ้าสมมตินับนะว่าตัวเลขประมาณการของเราในเชิงของตัว consumption ในเชิงของตัว ส่งออกแล้วก็ท่องเที่ยวเนี่ยเป็นสามตัวที่เมื่อสักครู่ที่ผมอ่านไปแล้วผมบอกว่ามันกดต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของคนอื่นๆถ้าถามสามตัวนี้นะครับถามว่าตัวไหนอ่ะที่เราคิดว่ามันมี upside เมื่อเทียบกับการที่เรา conservative ก่อนผมแอบมองเป็นตัวท่องเที่ยวนะนะครับเพราะว่า ดูจากเพจท่องเที่ยวของหนึ่งเดือนครึ่งแรกนะแล้วก็ดูจากเพจของหนังเรื่อง White Lotus ที่ใช้คำว่าเป็น Soft Power ของจริงของบ้านเราเลยนะผมใช้คำว่ามันก็อาจจะพอลุ้นนะครับมากกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า ได้แต่ถามว่ามันจะเพิ่มไปทุกหนึ่งแสนเอ่อหนึ่งล้านคนแล้วมันจะบวกต่อ GDP และทำให้ GDP มันขึ้นไปยืนสามได้ไหมเป็นไปได้ยากมากนะครับแต่ก็ต้องพูดไปนะว่าตัวไหนมันมีความเสี่ยงตัวไหนมันไม่มีความเสี่ยงนะนะครับ